โอ้ ช่างสี จัดให้อย่างเร็วครับผม แสดงว่า เงินผมงวดนี้ก็จะเป็น จุ่มน้ำอยู่สดเป๊ะๆอยู่ด้วยนี่ จะเลยเห็นให้แต่เก่าบ่จุ่มน้ำบันไดมันแห้งโพดบ่สด มันบ่พะไง
เอาอีกแล้วไปอันบัวใหญ่เขาวาง
เออ
ผมก็ลุงคักๆว่าเนี่ยเฮ็ดหัวเจ๋งวีบขึ้นโอ้ยขึ้นแล้วลงได้บ่น้อวะนี่นะ
นี่ครับเปลี่ยนฝาข้างใหม่นะครับ ทรงก็จะหล่อเลยทีนี้เปลี่ยนฝาข้างใหม่ นี่เปลี่ยนฝาข้างใหม่ แล้วก็แผ่นพื้นหลังก็ทำใหม่นะครับโดยช่างสี โอ้หล่อเลยคันนี้ บอกตรง นี่ แผ่นหลังทำใหม่แล้วก็จะงัดแผ่นพวกนี้ขึ้นแล้วก็เชื่อมไล่เชื่อมนะครับเสาหลังตั้งใหม่ เฮ้ยสีเหลืองก็สำรวจใหม่เจ้าพ่อใหญ่นี่ ทรงรอขนาดวะ ใส่บางคนลงบางคนหลัง
อันไปเข้าตลาดว่าจะ บ่หลายเอาบูดบูดไอ้หูสร้างนะ บูดรอบ บูดสองตัว
เออนี่ก็เปลี่ยนตำแหน่งใส่ใหม่ เนี่ยเปลี่ยนใส่
คันไปเอาทรงไหมนะเดี๋ยวเอาบกส อ๋อทรงนะทรงนะ บ่บ่ได้เชื่อมเนี่ยบูดอะไรที่ว่าน็อตสองตัวนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนปากนกแก้วใหม่ เปลี่ยนประกับฝาบนใหม่
เออตัวเป็นเป็นรุ่นเก่ามาตัวนี้
นะครับประกับบนใหม่แล้วก็ใส่ตัวเร่งเกลียวอันใหม่ตัวเร่งเกลียวนี่อันใหม่นะครับ
ครับครับเอาสองตัวสองตัว
เหลือแต่บูทนี่กำลังสั่งบูทมาใส่บูทดำมาใส่
เอาเอากากไว้นะ
สลักไม่สึกนะครับบูทสึกแทน เออเห็นแล้วคืองามแต่ว่าคันนี้ไหม
โอ้ยคุ้มไฟได้สองสามหมื่น
โอ้ยโอ้ดัดได้งามอยู่พ่อใหญ่ย่องอยู่ย่องอยู่บ่บ่บ่ย่อง
วาง เอาใส่หลังเอียงเนี่ย
โอ้
เลยมาผ่าไปลงอีก
ขาตัวไหน
ตัวทางนี่แหละ เมาจะได้ขึ้นนี่
เสตัวไหนลง
นี่แหละ
โอ
มันเอียง้มันเอียง
มันเอียงเถื่อพ่อใหญ่ว่ามันเอียงอ่ะ
เออมันนี่เลยบนลง
มันเป็นน้ำฝาไทย ไม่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  โอ้รอเลยว่าป่านนี้ไหมเอา เมืองทางหลังว่ามันรถทวีโชควะ
ลองย้ายเห็นว่าป้าไทยคือคือคือดัดได้นั่นนี่เครื่องดัดอะไรเงี้ย
อืม <laughs> เอาฝาข้างออกแล้ววันนี้แบกไปดัดเล่นปะ
ฮะ
เอาอันอันบานพับมันออกเออ
เอาออกมัน
เพราะว่าเดี๋ยวเปลี่ยนบานพับไม่ก็เลยแบกไปดัดเลย
เจ็บเอว
เออ งามงามงามพอยังโอ้
หมูแดงหมูมั่ม
เฮ็ดได้งาม ที่นี่แม่จังสิเอิ้นไปกินลาบเป็ดได้ไหม
ไม่
<laughs> เดี๋ยวให้บอกไว้เอาน้ำมันให้หลีกมาให้ไปเอาบ้านไม่ใช่ขี้เหนียวกัน ขอเราไปถังหนึ่งแล้ว เออสวยสวย
หัว
ฮะ
แต่ว่าชิ้นหัวชิ้นชื่อของเรานี่
ชิ้นปลากระบอกอ่ะ
ชิ้นเออชิ้นฝาฝา
โอ้ชิ้นฝา คันนี้ที่ผมกล้าทำก็เพราะว่าหนึ่งเครื่องมันดีเกียร์มันได้นะครับเฟืองท้ายก็คือเฟืองท้าย F เกียร์ล็อกเครื่องร้อยสิบห้า ก็ที่ไม่สวยตอนนี้ก็คือ ห้าน็อตนะครับแต่พ่อเยสีบอกว่าจะเอา ดุมแท้ๆหกน็อตใส่ให้นะครับก็มาดูกัน ดุมแท้ๆอยู่นี่ พ่อเยสีแกมีของนะแกก็เลยจัดให้
อยู่กล้องอ่ะ
ครับพ่อใหญ่ใช้ก่อนดุมที่ว่าสิให้หกน็อตเนี่ยสิ
ตัวคนตัวไหน
ตัวไหนสิ
เข้ากันได้โอเคเลย
เอาผมโทรไปขอพยาบาลหน่อยดิเขาไปเอาไป
เดี๋ยวกับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วบอกว่าให้เอาอันถังน้ำมันมาแลกเรา
น้ำมันเนี่ย
ของเราสอดอีกแล้วถังน้ำมัน เฮ้ยของสั่งลุยเลยนี่ นี่แหละสั่งลุยอ่ะที่มันจกได้
เนี่ย
เออก็เอินสั่งลุย สั่งลุยทั้งสองตัว
ตัวนี้ร้อยยี่
กะสั่งลุยทั้งสองตัวอันเดียวกัน ถุงกันเลยเป๊ะๆเลยโอ้ได้ของดีเลยบาทนี้เอา
นอนรอนี่นี่มันห้องมันเนาะ
น็อตลอกอ่อนเก่าอยู่เฮียนบ่อึดบ่เฮเป็นถุง อยู่เฮียนเป็นถังเลย
นอนรอหนานี่
แมนแมน
นี่เลย
ฮะเออแมนน็อตรอหนาบ่มีหรอก
นี่มันได้
เอาเอา
แม่นบ่
จัดไปจัดไป
นี่คือของสิบล้อวะ
โอ้ สี่สิบเอ็ดไหม ก็เบอร์สามสิบห้า
ว่ากี่เบียดไหม
สี่สิบเอ็ดอยู่มันเจียนหน่อย บ่แม่นหรอกพ่อใหญ่นั่น
สิบล้อเนาะ
สิบล้อ เจียนไง จะไปเบิ่งในถังให้ ของฮิโน่ใส่ได้บ่
ฮิโน่ได้ตัวนอกวันได้กันเนาะ
อืม
มันมีสายมีขวาไหมเพราะเอาไปเรียกผมว่าของว่าของฮิโน่มีสุ
มี
มีแค่ใส่ไว้
ยังกี่เลย
เอาไว้ใส่ละชิ้นนี่แหละกันนะ
อ้าว
เอาไว้ดีๆลงวางใส่อีก เอาเปี้ยอยู่ในห้างมันเห็นอยู่ในห้างบ่เปี้ยตรงนี้ห้างบ่รู้
มาเด้อขวัญเอ้ยเอารถเขามาเห็ดเราได้เห็ดเลยเนาะโศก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 ไว้ท่านนี่ <laughs> เดือดเลยมันว่าเฮ้ยมันว่า อ่ะ นี่ครับกระทะล้อที่จะเอามาเปลี่ยนเป็นหกน็อตก็เอามาแล้ว แต่ยางเราจะยิงเอายางเดิมนะครับยางใหม่ๆใส่เหมือนเดิม ใครที่อยากจะ สนใจรถนะครับก็มาได้คันนี้ เมื่อวานมีคนมาดู นะครับมีคนมาดู เขาถามว่าราคาเท่าไหร่ผมก็บอกไปว่ายี่สิบแปดนะครับ แต่รถมันยังไม่เสร็จใครจะซื้อนะมันยังไม่เสร็จอ่ะมาดูก็เป็นสภาพเนี้ย นะครับแต่ถ้าคนที่ เขาเคยเล่นรถมาก่อนนะครับเขามีรถเคยมีรถรุ่นนี้มาก่อนเขาจะรู้ว่าถ้ามันเป็นเกียร์ล็อกเครื่อง อ่า ซี บี ดี หนึ่งร้อยสิบห้า ท้าย F นะครับแล้วรถ ทำกระบะใหม่อย่างนี้นะครับก็มันก็เหมือนรถใหม่ นะฝาท้ายก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไร เราก็จะไปแต่งผ้าใบใส่เหมือนคันนั้นนะครับนี่ดูชุดหลังสิโชคเบิ่มเลย แหนบก็เสริมมาเรียบร้อย นะครับ พร้อมวิ่งพร้อมวิ่ง บอกไว้บ่อาบน้ำ <laughs> ทุ่งมดแดงสิโอ้ย เป็นหยังอีกพ่อใหญ่ตัวนี้ <laughs> นี่ก็เฮ็ดให้ไหม ทีนี้ก็ทำใหม่ สั่นโพดน้อยเนาะโอ้ยพ่อใหญ่ก็ได้เนาะสั่นโพด ไหนลงมาอีกหน่อย ที่ไปต้องเอาขวัญอย่างเดียวดิเห็นไหม ขวัญอย่างเดียว อืม สวยสวยสวย มันสวยที่ว่ามันได้เสาใหม่แล้วทีเนี้ยเราไม่ได้เจาะแถวนี้เพราะว่าถ้าเกิดเจาะแถวนี้ ดินมันจะเข้าถ้าเจาะตรงนี้ดินไม่เข้าแน่นอน นะครับ ไม่เห็นเราเห็ดงามอยู่ดีเนาะใส่ฟ้าขางฟ้ายัง เขาให้ลองเห็ดบงบลอย เขาลองเห็ดขั้นต่อไปเขาลองเห็ดเองมะ เมื่อล่ะ อืม อืม นี่ก็ เพิ่นกำลังไล่เชื่อมมันพื้นนี่แล้วว่าหันนั่งเชื่อมงอกอยู่หัน เครื่องมันดีค่ะนี่มันก็เลย สีปูผมก็แกะออก อืมมันนี่มากก็มาแกะอีก อืม สีมันไม่ดี นี่ภายในก็ไม่ได้ขี้เลี้ยวขี้เหร่นะภายในหุ้มเบาะใหม่นะครับก็ ทำ คือถ้าเกิดใครอยากจะทำแอร์ก็ค่อยว่ากันไอ้เรื่องนั้นน่ะ แต่ไอ้ที่ทำข้างในใหม่ก็เดี๋ยวปุให้ใหม่ใส่ปู ให้อย่างดีนะครับ ตอนเอาไปทำสีนั่นแหละ ยังจะทำให้ทำพื้นทำเบาะนะครับ เป็นอย่างพอใหญ่ซีนเสียเดี๋ยวนี้ เพื่อน้ำมันไฮดรอลิกเขา อยู่หันมาถังหนึ่งมาให้เรา บ่เห็นซ้ำเสียงไว้ดีโพด โอเคครับไป ไป ไปไงไปเอาน้ำมันมาให้ก่อน นั่น <laughs> มันเดี๋ยวมันคือบ่อยู่คือบ่ถามมันแน่ว่ามันสิอยู่เฮ็ดเวียกนำบ่นี่ เออ อยู่นี่ล่ะอยู่นำพญศรีนี่ล่ะมึงอ่ะ อยู่เฮ็ดเวียกซอยพญศรี <laughs> จะห้องแห้งไรหลานมันตื่น
เอ๊ะ มันได้ไปอีกลืมมันเนี่ย
เออนั่นแหละเออแดงอยู่นี่นะป้าไว้เฮาเอาน้ำมันมาให้เรา
เอาไปหนารถนี่มัน ไปหนารถ
เออไปหารถชิ้นเราดิ
ปลากระบอก
อืม
ห้าสิบ
ที่เดี๋ยวไปเอาน้ำมันไฮดรอลิกมาอ๋อยาขี้เหนียวไว้แล้วถังหนึ่ง โอเค